แล้วอาจารย์มีโอกาสไปจีบมาจะเก็บเข้า
ขวัญใจ ตอนนั้นพระไม่รู้นะครับว่าไปอยู่ที่ไหน
เข้าลังบ้างไหมฮะ ครับ
เพิ่งมารู้ซอยราชครูก็เมื่อ ตอนที่พรรคพวกไปเอาออกมาเนี่ยครับ
อ่า
ออกมาคู่หนึ่งพร้อมกับพิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์เล็ก
ครับ
นะฮะ
ครับอ่ะองค์ต่อไป อันนี้อยู่กับอาจารย์เลย
อ๋อครับ
องค์นี้คือองค์ครูใหญ่
องค์ครูใหญ่ครับ
องค์นี้ก็ไม่ธรรมดากว่าจะได้มา ไม่ได้ง่ายอ่ะองค์ครูใหญ่เลยครับอาจารย์
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับที่มาขององค์นี้ครับ
องค์ องค์ครูใหญ่นะนะครับองค์นี้เข้ามาที่วัดลาด คนที่ถือมาชื่อไนโก้
ครับ
เป็นคนเข้ามาหัดเล่นพระเหมือนกัน
ครับ
นะครับเขาถือเข้ามาขาย มาครั้งแรกเนี่ยพระเนี่ยจุ่มรักดำๆมา
อืม
จุ่มมาทั้งองค์นะฮะ
ครับ
ไม่เห็นเนื้อไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าดูเข้าโครงดูอะไรอะไรเห็นอะไรๆว่าเป็นพระสมเด็จ